แม่กลอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลัง เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ระหว่างทางแล้วก็แวะทานข้าว นี่เพิ่งเป็นมื้อเที่ยงของเราครับ แต่ว่า มันมีความ พิเศษที่ว่า แม่กลอง ถึงร้านอาหารครัวจินดานะครับผม เมื่อวานร้องเพลงนี่เลยลาสาวแม่กลองอ่ะพอดีเลยอ่ะ อยู่ที่แม่กลองเฉยเลยนะครับ ก็เลยไลฟ์ เหมาะมากบรรยากาศ สิ้นแสงดาวดูวาวเราร้อง จากสูงทุ่มลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม ว่าวูดรถไฟพี่แสนอะไร สงสาร ผมละเมอเพ้อ คิดถึงคนงามที่อยู่แม่
เขามีปลาทูแดดเดียวแนะนำ
เลยฮะเออ เห็นเขาเขียนปลาทูแม่ทูแม่แกงกองอร่อยอ่ะ
อันนี้ปลาทูแดดเดียวเปิดเลย ป้าแม่ ป้าต้องกิน ป้าต้องกินแน่ เสีย ป้าเลี้ยงนะ
สวัสดีครับ
เออเออ
หน้าง่วงๆหน่อยนะวันนี้
เออ ฮะ
ง่วงก็คือนอนดึกไง ไม่ได้โกนหนวดนะครับหนวดยาวเฟี้ยวเฟิ้มมาก ลืมโกนหนวด ไม่เที่ยวแล้วครับวันนี้เดินทางกลับบ้านแล้วครับ แต่ว่าแวะกินข้าวก่อนกลับบ้านนะครับ ระหว่างทาง อยู่แม่กลองนะครับ ครัวจินดานะครับตามมาได้ครับ ตามมาได้อีกสักชั่วโมงหนึ่งค่อยตามมาก็ได้ครับเพราะว่าผมจะได้กลับแล้วแล้วก็คนก็จะได้มานั่งทานกัน แต่ว่าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มา แวะมากินข้าวด้วยกันได้นะครับ
ร้องเพลง
เออเนี่ยมากินแม่กลอง
ใช่แม่กองพอดีเลยอ่ะ
ไม่เคยมาเรื่องเนี่ยเออ
เดินมาบ้านไปให้คิวไป ร้อนจัง
นี่มาทำกับข้าวกินเองมาสองมื้อแล้วทิวอ่ะ
ปูนี่ไง
พี่ทิวทำกับข้าวรอที่บ้านแล้ว
แต่มี
หลายคนถามว่าพี่ทิวไปไหนพี่ทิวช่วงสงกรานต์ทำงานนะครับ ทำงานส่งอาจารย์ เขาทำอะไรนะแม่ที่มันรวมเล่มอ่ะ
ไอ้ วิจัยอ่ะจะจบแล้ววิจัย
วิจัยครับแต่จบแล้วฮะก็เลยทำวิจัยแล้วก็ต้อง ส่งอาจารย์แล้วก็อาจารย์ให้แก้ทั้งเล่มเลยครับ
แก้ทุกหน้าด่าทุกบรรทัด
แก้ แก้ทุกหน้าด่าทุกบรรทัด ทิวบอก
ก็คือต้องนั่งอย่างนี้ค่ะพอจะจบ
ก็เลย
เมื่อก่อนไม่มีพวกปริญญาตรีของพวกรุ่นนี้แต่พวกแม่ก็มี
สงกรานต์ก็เลยไม่ได้ เจอน้องชายนะครับ
ปรากฏว่าก็ต้องได้ดูต้องสอบปากเปล่าแล้ว ผลงานเนี่ยที่ทำมา เนี่ยห้าบทเนี่ยเรียกห้าบท
ตาแดงมากเลย
ก็ยังสอบแต่ละจุดเออ
มาแม่คุยกับคนตาแดง
นะ
มาคุย
Number one in the world
ยังไม่ได้นอน
Number one is skin
แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำใส number one in the world
นะ
สั่งแบบไม่เกรงใจเด็ก
อาหารจีนใช่ไหม โอ้
ยังไม่เลิกครับมี
นี่สั่งไปกี่อย่างครับ
ประมาณ9อย่าง
เดี๋ยวการเลี้ยงวันนี้
ไม่เดี๋ยวมันมีอย่างที่อ้วนเบิ้ล
กัน
กินหมดแล้ว
ใช่มื้อนี้ผมเลี้ยง
ก็จาน
เออ เลี้ยง
ไปไหนกันมาบ้างครับ ส่งมาดูบ้างดิเขียนมาบอกบ้าง
โทษนะคะ
สงกรานต์ที่ผ่านมา ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง
อืม นมหาย <laughs> ผมอะ
หนวด
อืม
ยาว
อืม
ไม่ได้โกนหนวด
จังเลยไม่เคยได้มา
ครัวจินดาเหรอครับ ป้าเคยมากินเหรอครับอร่อย
เออ
Number one in the world
แล้วเมื่อวานอีกละ
Number one in แม่กลอง
น้องมาอินแม่กลอง บอกร้านนี้อร่อย เมื่อวานนี้คนบอกว่า เป็นไลฟ์ที่ยาวที่สุดในโลก <laughs> ขอโทษแทนกรภัทรด้วยครับ เกือบ2 ชั่วโมงใช่ป่ะ
ตอนที่อาลีบอกเรอัลมาดริดชนะ
ชนะ3-2
ต้องเอากิฟต์ที่ลูกกิฟต์เนี่ยมันก็รวบผมกัน
โอ้ลงแรง
นมไอ้จริง
สวัสดีครับ
ผมเอา อย่างมัดก็ได้ลูก
คุณรับพิชานะดูไลฟ์จากเยอรมันทุกครั้งนะครับ
เขาคือเลยนี้ไม่คืนเลย
อืม
เบียร์
หิว
อ๋อมีบางคนไปกินร้านวอลกริล2 วันติดนะครับ ดูหน้าน้องผมครับ ลมเย็นลมแรงมาก
แต่รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็มาเรื่อยๆนะ
ไม่ไม่
เออ ไม่
ก็เคลื่อนตัวได้ตลอด
แม่อยู่มาแบบคือ
แต่ต้องทางโน้นน่าจะเยอะ
เหนือเลย
เชียงใหม่
อีสานอีสาน
อีสานนะอีสานเยอะอยู่แล้ว
อีสานเยอะสุด
เสียวตรงอารีเดียวผมนะโอ้โห
ไม่มีเสียง เพราะว่าหลับ
ส้มโอขาวใหญ่พันธุ์พิเศษนี่เขาใหญ่ขาวใหญ่ เออส้มโอ
เออ
ไม่งั้นแกะ
พี่ข้าวอยู่บ้านสุพรรณครับ ดูยาย
ยายสีต้องสอง
พี่ทิวทำงานส่งอาจารย์อยู่ วันนี้ไม่ไ
นี่คุณยายแวะราชภัฏ
ด้มีไลฟ์ร้องเพลงนะครับ
เขาก็ถามเขาถามหนูนะเออเขาถามหนูว่าจะไป
จริงๆเมื่อวานเพิ่งมานั่งดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็มีหลายๆคนส่งเพลงมาผมไม่ได้ค่อยได้เล่นตาม
ถามก็ เออ เก่ง
คนที่ขอเข้ามาครับ จริงๆอยากเล่นแต่ว่าเล่นกีตาร์ไม่ค่อยเก่งเอาวันไหนเราอยู่กับนักดนตรีเดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปแล้วกันนะ เพราะว่า อย่างคนที่เล่นเปียโนเก่งๆหรือว่าเล่นกีตาร์เก่งอะไรเงี้ยจะได้แบบร้องได้ เพลงหลากหลายที่ทุกคนขอมานะครับ
ที่ยังเรียนเปียโน โอเคมาก อันเนี้ย
จริงๆผมรอให้น้องสาวเล่นเปียโนเก่งๆด้วย
จะไปดู
จีนเล่นเปียโนครับ จ๋านี่เล่นสลาม จ๋าเล่นสลาม อะไรไม่รู้ไอ้ที่มันเด็ดเป๊ะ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 อะหี
แต่ได้ไหม
มีอีกเหรอ
ฮะแต่ไม่ได้เรียนเหรอเปียโน
ไม่ใช่
ไม่ค่อย
<laughs>
ลมก็ โกรกนะฮะ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
รู้จักเยอะ
แม่กลอง
อืม ก็หลานน่าจะมารับที่เนี่ยใช่มาขายนะคะก็บอกว่า เหมือนจับอาชีพผิดมานานมาจับตรงเนี้ยเออก็บอก มาหาใช่
บอกร้านนี้อร่อย
อาทิตย์หนึ่งมาสองครั้ง
รอชิม
เออ
คิดถึงไหมครับทุกคน ก็เป็นเทศกาลที่ได้อยู่กับครอบครัวเยอะนะครับเพราะว่า เราก็มีวันหยุด บ้างอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี มินิคอนเสิร์ตที่ร้านคินนะครับ สำหรับ การประกาศผลผู้โชคดีอย่างเป็นทางการนะครับที่จะได้ไปสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีกับกันนภัทรนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์ป่ะครับ มีก็ได้ครับเดี๋ยวให้จ๋าไลฟ์ให้ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับที่ไป ในร้านพวกนี้เนี่ย ก็จะมีพี่แก้มมีน้องโดมไปด้วยนะครับ มีเพลงให้ฟังเพราะๆ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูนะครับ คืออะไรอ่ะ3ตัวท้าย241807อ๋อรางวัลที่1ไม่เล่นหวยปะเนี่ย
มันออกอะไร
816729 3ตัวท้าย
เออหวยออก
241807 3ตัวท้าย241807
บน จากตัวรางวัลที่หนึ่ง807
ก็เล่นกันหมดจริงป่ะ
ออกแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
4 โมงแล้ว ตอนนี้หวยออกแล้วเหรอครับหวยออกยัง เขาประกาศยัง สิวขึ้น
807 ถามบอกไอ้เจี๊ยบไอ้ในทีวีมันบอกไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบผิด
ผมบอกเรียกสิ
ไอ้เจี๊ยบผิด
มาแล้วครับ อาหารมาแล้ว นี่เขาเรียกว่า
ปลาทูแดดเดียว
เราก็ถูกแบบเดียว
ปนิดหิวมากเอาเลยครับ
วันนี้ต้องให้ปลา
เออยิ้มเก่ง
ป้าบอกกินปลาทูเหมือนกัน
ที่โสดที่กัน
เนี่ย
เอาละก็ขอให้ทุกคน ถูกหวยแล้วกันครับ วันนี้ เล่นอะไรขอให้ถูกหวยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะทานอาหารก่อนแล้วกันครับ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็
ที่เลย
สามแม่กลองเจอกัน
ไม่ได้ เคี้ยวเลย ชอบเห็นแบบเนี้ย
ใช่เรื่องหวยต้องถามพี่โดมกับตั้ม เล่นกันทุกงวด ขนาดไป อันนี้ไม่อยากบอกนะ ไปต่างประเทศยังเล่นกันเลย
เหรอ ลองชิมดิ
ไม่แล้วมันมีรางวัลที่หนึ่งมันถูกแบบ ถ้าได้นี่คือแบบ
ได้เยอะนะ
128 ล้าน
เออ
บาทไทย แล้วก็
โอ้
ไปหาให้ดูอีกอย่างหนึง
เดี๋ยวป้าตะป้าอาป้าเหรอ
น้ำไวดูบอ
น้ำจิ้มด้วย
ไปละ กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ สุขสันต์วันหยุด สงกรานต์แบบนี้ครับผม บ๊ายบาย